สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life
Wow Bunthoeng
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ขอชมชุดตัวเองก่อนเลย <laughs> เป็นธีมสดใสมากๆเลยนะครับ กับวันพุธกลางสัปดาห์วันนี้และขอต้อนรับเข้าสู่ Wow Bunthoeng สาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายเลยนะครับ เรามาเจอกันทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์5ทุ่มตรงเป็นต้นไปทางสถานี TNN 24 นั่นเองครับ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยวันพุธกลางสัปดาห์แล้ว คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เรียกได้ว่าต้องมีความสุขสนุกสนานนะครับครื้นเครงกันอยู่ที่บ้านอย่างแน่เลยเตรียมอัปเดตใช่ไหมเรื่องราวของคนในวงการบันเทิง ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหมีมาเพียบเลย ไปช่วงแรกกันเลยดีกว่าเนาะกับช่วงของว้าวอัปเดต
ว้าว อัปเดต
มาเริ่มอัปเดตข่าวแรกกันเลยครับกับสาววาวาโอ้โห ซึ่งงานนี้เนี่ยข่าวของเธอมาแรงอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไปชมพร้อมกันเลย กลายเป็นนางเอกที่โดนกล่าวถึงอีกครั้งนะครับสำหรับสาววาวานิชารีนางเอกจากวิก3หลังจากที่อุบวิริยะนะครับได้เปิดเผยว่าจะไม่ขอร่วมงานกับนางเอกวออีก เพราะว่านางเอกวอไม่มีวินัยในการทำงาน ซึ่งสาเหตุเนี่ยเกิดจากการรับงานซ้อนจึงทำให้มาสายในงานอีเวนท์ที่อุบวิริยะติดต่อให้นั่นเองครับ ด้านสาววาวานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนไม่อยากพูดถึงรายละเอียด ส่วนจะใช่ตัวเองหรือไม่นั้นเนี่ยตามเนื้อข่าวก็ไม่ได้มีการระบุรายละเอียดอะไรไว้นะครับ ถ้าปล่อยให้เงียบไปเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งตอนนี้เนี่ยตนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วด้วย แค่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทุกคนรู้ว่าตนเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ก็พอแล้ว แล้วตนก็ไม่อยากจะพูดอะไรให้ยืดเยื้อ ขอให้เวลาได้พิสูจน์ทุกอย่างจะดีกว่า
จริงๆแล้ว มันผ่านไปแล้วอะก็ไม่อยากพูดถึงนะคะคือเหมือนว่ารู้สึกว่าพูดไป มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมันเป็นเรื่องของอดีตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่า อยากให้มันผ่านไป
วันนั้นก่อนหน้าเราไปรับงานอื่นก่อนไหมคะก่อนจะมางานเราเราไปงานอื่นก่อนไหม
จริงๆมันผ่านไปแล้วนะคะว่าไม่อยากพูดถึงจริงๆขอโทษ
หลังจากที่มีกระแสคู่จิ้นระหว่างหนุ่มเพชรกับสาววาวานะครับซึ่งงานนี้เนี่ยทำให้เพชรทักกฤษตกอยู่ในสถานะคนกลางระหว่างน้องรักแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งงานนี้เนี่ยเจ้าตัวออกมาเปิดเผยนะครับว่ารู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้าง ทั้งนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาอะไรกันเนี่ยตนไม่รู้ครับตนขอแค่ทำหน้าที่เป็นคนกลางแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่ดีกว่า ส่วนการร่วมงานของทั้งคู่เนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าข่าวจะออกมายังไงนะครับทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องไม่มองหน้ากัน แล้วก็ต้องแยกแยะได้ด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยน้องวาวาเป็นน้องที่น่ารักมากเลยนะ
ถามว่าอึดอัดใจไหมมันก็มีนิดนึงแหละครับเพราะว่าวาก็เป็นน้องรักเหมือนคนหนึ่งส่วนผู้จัดการคือผู้จัดการแต่ว่าส่วนนี้ที่เขามีปัญหากันคือเราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันแต่เราก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเราเป็นกลางดีกว่า วาวาเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเป็นคนที่น่ารักแล้วแต่คนมองจะมองยังไงผมไม่รู้ แต่ว่าเวลาเขาอยู่ที่กองถ่ายเนี่ยเขาก็คุยปกติน่ารักเขาจะอยู่ในมุมของเขาเขาชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
มาถึงหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งบ้างดีกว่านะครับอย่างหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่ได้ออกมาชี้แจงโพสต์ข้อความว่าวัวลืมตีนในอินสตาแกรมเนี่ยหวังเตือนสติเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้หมายถึงนางเอกวาวานะครับส่วนบุคคลในโพสต์นั้นเนี่ยเจ้าตัวขอไม่เปิดเผยว่าเป็นใครแต่การโพสต์ในครั้งนี้เจตนาแค่อยากเตือนสติดังแล้วอย่าลืมผู้มีพระคุณแล้วก็ไม่อยากให้ทะเยอทะยานมากจนเกินไป ส่วนทางด้านข่าวนะครับที่เห็นว่าหนุ่มอาร์ตเนี่ยไปเชียงใหม่นั้นเป็นเรื่องจริงซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยเลยนะครับว่าไปไปมามาที่เชียงใหม่กว่า 5 ปีแล้วเนื่องจากทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่นั่นด้วยพร้อมยืนยันเลยว่าไม่มีสาวซ้อนท้ายบิ๊กไบค์ของตนอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของการแอบคุยกับสาวเกรซกิติกาเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเป็นแค่พี่น้องกันมีแซวเล่นกันบ้างนะหยอกล้อกันก็ธรรมดา
อ๋ออันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับผมโดนใครมาว่า คนที่ผมกล่าวถึงอยู่ก็แบบเขาอาจจะกระโดดก้าวข้ามไปมั้งแล้วก็เลยลืมคนที่เขาเคยรัก ผมก็เลยโมโหแล้วผมก็ ลงไอจีตามนั้นแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรอันนี้ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าแต่ผมก็บอกไปกลางๆแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าในหรือนอกหรือว่าเป็นเพื่อนกลุ่มไหนขออนุญาตจริงๆเพราะว่าบอกไปรู้เลยแต่ผมขออนุญาตไม่บอกดีกว่า
มาถึงพระเอกหนุ่มโลมพัชตะกันบ้างดีกว่านะครับที่ออกมาเผยว่าเพิ่งกลับจากบวชให้คุณพ่อ 7 วันที่วัดพระธาตุศรีจอมทองที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับกับครอบครัวเพราะว่า 3 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยทราบข่าวว่าคุณพ่อได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ไขสันหลังนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหนุ่มโลมได้ดูแลคุณพ่อเป็นอย่างดีมากๆเลยเพราะว่าอยากให้ท่านอยู่ด้วยให้นานที่สุดครับ
จริงๆแล้วก็อยากจะบวชอยู่แล้วให้คุณพ่อคุณพ่อป่วยไม่สบายเป็นมะเร็งก็เลยถือโอกาสนี้บวชทดแทนให้ท่านด้วยเลย
กี่วันคะ
ไปบวชมาแล้วครับเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี่เองครับ
ไปมากี่วัน
7 วันครับ
สภาพจิตใจเราเอง
คือเราก็ต้องไม่ <coughs> เครียดด้วยคืออยู่บ้านก็ ยิ้มพยายามเล่นกับเขาครับพยายามพาเขาดูหนังทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำเขาไปไหนอยากไปไหนก็พาเขาไป
มา ด้านนางเอกสาวมินพีชยานะครับเผยว่าโอ้โห รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับหลังจากที่กลับมาจากจีนที่ได้ไปโปรโมทละครเรื่องปิ่นอนงนะครับที่เล่นคู่กับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะว่าแฟนคลับทั้งจากเมืองไทยเนี่ยโอ้โหบินตามไปให้กำลังใจและแฟนคลับที่จีนก็ต้อนรับดีมากๆเลยพร้อมเผยนะครับว่าแฟนคลับจีนน่ารักมากๆเลยได้ตั้งชื่อให้ตนด้วยนะว่าคูมิงซึ่งแปลว่าผู้หญิงที่สวยงามนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันก็ออกมาปฏิเสธข่าวนะครับที่บอกว่ามินไม่ยอมรับเล่นละครที่เล่นคู่กับหนุ่มพอชซึ่งสาวมินก็บอกว่าตนไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเองผู้ใหญ่ทางช่องเป็นคนตัดสินใจให้
โอ้สนุกมากก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่มินได้มีโอกาสไปจีน แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของละครไทย เป็นเรื่องละครปิ่นอนงก็ไปกับพี่เวียค่ะ แล้วคนที่นู่นก็ตั้งชื่อจีนให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบชื่อคูมิงค่ะ ใช่ ก็ มันมาจากชื่อต้นของมินแล้วก็นามสกุลของมินนะคะมิงแปลว่าเป็นหยกที่สวยงาม แล้วเป็นผู้หญิงที่สวย
ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานทีเดียวเลยนะครับอดีตพระเอกหนุ่มหล่อเลยอย่างหนุ่มดอนธีรธาดานะครับกลับไทยครั้งนี้ควงแฟนสาวกลับมาด้วยพร้อมแจ้งข่าวดีนะครับเรื่องการแต่งงานซึ่งงานนี้เนี่ยว่าที่แม่สามีอย่างคุณซูซี่หทัยเทพเนี่ยรีบรับขวัญลูกสะใภ้ด้วยแหวนเพชรถึง7กะรัตมูลค่า 22 ล้านบาทเลยนะครับรวมถึงสินสอดที่เป็นชุดเครื่องเพชรทับทิมไพลินแล้วก็มรกตด้วยมูลค่ารวมแหวนเพชรเนี่ยเกือบ 50 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนอกจากนี้นะครับยังมีอสังหาริมทรัพย์ที่มอบให้เป็นของขวัญของทั้งคู่อีกด้วย ส่วนสถานที่จัดงานเนี่ยจะจัดขึ้นนะโรงแรม Four Seasons นะครับแล้วก็จะมีการจัดงานแบบส่วนตัวที่สมุยในวันที่ 21 ธันวาคมนี้นั่นเองส่วนทางด้านเรื่องของความรักทั้งคู่เนี่ยพบรักกันเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับที่อเมริกาตอนนั้นเนี่ยหนุ่มดอนก็ไปทำฟันในคลินิกของแฟนสาวจึงทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกันนั่นเอง
นี่คุณแม่ช่วยหาวันดีให้ครับ ก็แม่ไป ถามพระ
ก็วันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ที่โรงแรม Four Seasons มีพิธีขบวนขันหมากตั้งแต่ 7 โมงเช้า แต่ว่าที่ต้องบอกให้เขารู้คือเขาจะต้องขี่ช้างแน่นอนนะขี่ช้างยกขบวนขันหมากนะคะ
ยินดีล่วงหน้าเลยนะครับอ่ะมาปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มหล่อที่ใครๆต่างเอ็นดูเลยนะครับอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะซึ่งงานนี้เนี่ยแอบเซอร์ไพรส์อยู่ไม่น้อยเลยนะเมื่อเหล่าผู้จัดละครแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันจัดงานฉลองวันเกิดแบบเบาๆให้ล่วงหน้า1วันก็คือเมื่อวานนี้นะครับก่อนที่วันนี้เนี่ย 17 ธันวาคมหนุ่มณเดชน์จะมีอายุครบ 23 ปีบริบูรณ์อย่างที่บอกนะครับงานนี้มีแต่ผู้ใหญ่น่ารักทั้งนั้นเลยนำทีมผู้จัดการเบอร์หนึ่งอย่างคุณเอสุปชัยนะครับแล้วก็บรรดาผู้จัดป้าแจ๋วยุทธนาคุณดาหทัยรัตน์นะครับรวมทั้งทีมงานแล้วก็ดารานักแสดงจากกองละครตามรักคืนใจ ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกทั้งคนสำคัญที่ขาดไม่ได้งานนี้ก็คือคุณแม่แก้ว ที่รู้สึกยินดีทั้งรักแล้วก็ภูมิใจลูกชายคนนี้แบบสุดๆไปเลยอ่ะโอ้โห รายการ Wow Bunthoeng ก็ Happy Birthday หนุ่มณเดชน์ด้วยนะครับ ยังไงก็ Happy Birthday หนุ่มณเดชน์ให้หล่อๆ แล้วก็มีงานเยอะๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอีกเยอะๆ เลยนะครับ คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวบันเทิงช่วงแรกที่เวลมาฝากในวันนี้ยังไม่จุใจใช่ไหมถ้ายังไม่จุใจเนี่ยช่วงหน้ามาสนุกกันต่อแต่จะเป็นอะไรเหรอสักครู่เดียวนะ
Wow Bunthoeng ว้าวบันเทิง
กลับเข้าสู่ Wow Bunthoeng ครับคุณผู้ชมกลับมาอัปเดตความบันเทิงความสนุกกันต่อ ซึ่งเรียกได้ว่าความแซ่บเนี่ยไม่เข้าใครออกใครเลย เข้าเธอคนนี้คนเดียวเลยกับน้องกวางกิอ่ะวันนี้น้องกวางกิจะมีอะไรมาให้พวกเราได้แซ่บกันอีกบ้างไปดูกันเลย
ว้าวแซ่บ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือช่วงเวลาของความแซ่บกับช่วงว้าวแซ่บว้าวแซ่บวันนี้นะครับกวางพาไปงานเปิดตัวละครเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปี เพื่อเป็นการต้อนรับศักราชหน้า ที่ช่อง 3 นั้นได้จับมือกับบอดคาสต์สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นการปลุกใจให้ชาวไทยได้รักในแผ่นดินมากขึ้นด้วยละครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบอดคาสต์ไทยเทเลวิชันจำกัด จัดงานเปิดตัวละครอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ รับศักราชใหม่ 2558 เรื่องบางระจัน รวมกองทัพนักแสดงมากกว่า 50 ชีวิตเลยแหละครับ
ก็ใช้เวลาเยอะมากเป็นลายของจริงเลยแล้วก็ตัวละครเยอะคนเยอะแล้วก็มีการรบ
อย่างเช่นเต้ยพงศกร วาวานิชารีอาร์ตพศุตม์นุ่นสิริพันธ์เพชรกฤษปลางกันนรันปั้นจันปรมะโบสาวิตรีและอีกมากมายเลยแหละครับ
ถึง 8 ศึกนะคะช้างม้าวัวควายครบเลยแล้วเป็น production ที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยทำมา ต้องบอกว่าเหมือนเราทำละครสัก 4 เรื่องในเรื่องเดียวกัน
แล้วก็มีการเปิดงานด้วยเพลงประกอบละครที่เรียกว่าฟังแล้วต้องขนลุกกันไปตามๆกันเลยกับเจนนิเฟอร์คิมนะครับ แล้วก็พีทพลที่มาโชว์ร้องที่นี่เป็นที่แรกด้วยล่ะครับ
หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวายหนึ่งใจหมายเพียงให้ชาติเป็นไทย
นี่แหละครับ จากนั้นก็จะเป็นการเปิดตัวนักแสดงครับ เดินเข้ามาในโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยทีละคู่แบบนี้ด้วยล่ะครับ จากนั้นครับพิธีกรคุณเบ้นพรชิตาก็สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของแต่ละคนว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้รับเล่นละครเรื่องนี้ด้วยครับ
เล่าถึงความภาคภูมิใจดีกว่าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
การตอบแทนมีหลายวิธีค่ะ แต่นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนทำได้ดีที่สุด พวกเราใช้หัวใจในการแสดงค่ะ
แล้วก็อีกคำหนึ่งครับ ของอาจารย์วิโรจน์เคยกล่าวไว้ การตายเพื่อชาติสวยงามเสมอครับ
เชื่อนะครับว่าละครเรื่องบางระจันเป็นละครแห่งความรักชาติยิ่งชีพอันยิ่งใหญ่ บางระจัน บางระจัน
สำหรับละครเรื่องบางระจันนั้นได้ถูกสร้างขึ้นจากวรรณกรรมอมตะของไม้เมืองเดิมครับเป็นละครเพื่อเชิดชูวีรกรรมอันกล้าหาญและเสียสละของกลุ่มวีรชนบางระจันครับและก็นี่เป็นการเผยแพร่ให้ชนรุ่นหลังนั้นได้ทราบถึงการเสียสละเพื่อชาติ ซึ่งละครเรื่องบางระจันมีกำหนดเริ่มออกอากาศวันจันทร์ที่ 6 มกราคมปีหน้าทางช่อง 3 นะครับ ในงานเปิดตัวเมื่อวานนี้ทำให้หลาย ๆ คนนั้นซาบซึ้งในเรื่องบางระจันครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าจะรอเฝ้าติดตามเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับละครเนื้อดีจริงๆนะครับสำหรับเรื่องบางระจันนี้
ใช่ครับ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีด้วยก็ว่าได้
ใช่ครับผมยังไงขอบคุณน้องกวางกิด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่าคุณผู้ชมต้องติดตามให้ดีเลยนะครับ 6 มกราเจอกันแน่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่เดียวดีกว่าเนาะช่วงหน้าว้าวซุปตารออยู่ครับ
Wow Bunthoeng ว้าว ซุปตา
คบกันวันนี้มีทุกอย่าง ยกเว้นตังกับอนาคต เพราะว่าฉันก็ชอบเธอเลยต้องคิด และที่ฉันคิดก็เพราะว่าฉันนั้นจริงใจ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะลำบากไหม ถ้าต้องคบกับคนอย่างฉันจะเป็นไง ไม่มั่นคง เลยไม่มั่นใจ เท่าที่มีมันก็แค่ทั่วทั่วไป อนาคตเธอจะฝากที่ใคร ก็ลำพังเพียงตัวเองยังไม่รอดเลย ไม่มีอนาคตโดยปัจจุบันตอนนี้ที่ฉันก็มีแค่เธอ yeah ไม่มีอนาคต yeah yeah แต่ว่าวันนี้วันมะรืนก็มีเธอได้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า โอ้หรือเปล่า รักหรือเปล่าเธอจะมีเพียงเธอ อะไรดีๆก็ไม่เคยมีเท่าที่พอจะมีก็ไม่เคยดี เป็นปีๆที่ต้องอยู่อย่างนี้เหนื่อยใจ เรื่องที่น่าก็ไม่มันคงสักที จะไปยืนตั้งเธอก็คงไม่ดีใครก็จะมาทนกับคนอย่างนี้ที่มีแค่ใจ มั่นคง และที่มั่นใจ คือหมดใจมีเท่าไรเธอไปฉันให้เธอ ไม่มีอนาคตโดยปัจจุบันต อนนี้ที่ฉันก็มีแค่เธอ yeah ไม่มีอนาคต yeah yeah แต่ว่าวันนี้วันมะรืนก็มีเธอได้หรือเปล่าไม่มีอนาคตโอ้ยปัจจุบันตอนนี้ที่ฉันก็มีแค่เธอ yeah ไม่มีอนาคต yeah yeah แต่ว่าวันนี้วันมะรืนก็มีเธอได้หรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่คือว้าวซุปตาร์ของเราในวันนี้ขอต้อนรับหนุ่มแฟสตินด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเพลงครื้นเครงมากๆเลย
ครับ
แล้วก็ทำให้คุณผู้ชม Wow Bunthoeng เนี่ย โอ้โห เคลิ้มไปตามๆเลย
ตื่นขึ้นมากันครับ
ใช่ครับ <laughs> ก่อนอื่นเดี๋ยวให้แฟสตินเนี่ยแนะนำให้รู้จักกันมากขึ้นกันก่อนดีกว่า
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมแฟร์แฟสตินจาก Crispy Sound ครับผม
ครับผม ซึ่งบอกก่อนเลยนะว่าเป็นซิงเกิลแรกของหนุ่มแฟร์ด้วย
จริงๆก็ถ้าเป็นซิงเกิลจะเป็นนับเป็นซิงเกิลนี่ก็เป็นซิงเกิลที่3ที่4แล้วครับ
ใช่ไหม
แต่เหมือนเป็นซิงเกิลแรกที่ได้ทำออกมาจริงจัง แล้วก็เริ่มมี MV มีโปรโมทที่ค่อนข้างจะจริงจังครับ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีผลงานมาบ้างแล้ว
ใช่ ใช่ครับผมแล้วความจริงจังมันก็คือมาเป็นชื่อซิงเกิลที่หลายคนฮือฮามากๆเลย เพราะว่าชื่อว่า
ไม่มีอนาคตครับ
<laughs> ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไม
ก็น่าจะเป็นซิงเกิลสุดท้ายนะครับ ในการส่งท้ายในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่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 ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงเป็นชื่อซิงเกิลนี้ครับ
นะครับ จริงๆมันมาจาก แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงจริงนะครับ
ครับผม
เพลงนี้คือผมเหมือนนั่งอยู่คนเดียว แล้วก็คิดเล่นๆ
อืม
คือเราเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง
ครับผม
ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแล้วก็เหมือนเรียนจบมา
อ่ะฮะ
2-3 ปี เริ่มทำงานเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวไงครับทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเรานี่ก็แบบยังไม่มั่นคงเลยนะ
ครับผม ยังไงยังไง
ฐานะการงาน
อืม
อาชีพอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดเราไปแต่งงาน
ครับ
หรือเราไปมีแฟนเราจะ support เขาได้ไหมคิดในมุมผู้ชายทั่วๆไปครับดูแลเขาได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
แต่เรารู้ว่าถ้าเราชอบใครเนี่ย เราชอบเขาจริงๆ เราจริงใจ
ครับผม
ก็เลยลองเอามาเล่าเป็นเพลงว่า ถ้าสมมติ
อืม
ฉันไม่มีอนาคต แต่ฉันมีปัจจุบันที่มีแต่เธอ แล้วก็จริงใจกับเธอเนี่ย เธอจะโอเคไหมพร้อมจะสร้างอนาคตไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วตอนนี้ล่ะเจอหรือยังเออ
ตอนนี้มีแฟนแล้วครับ
เอามีแล้วมีแล้วประกาศเลยเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วได้ข่าวมาว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะว่าตอนอยู่ในห้องอัด
ว่า ครับ
อยู่ดีก็มี someone เดินเข้าไปเซอร์ไพรส์อย่างนี้
นั่นไง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
คือไปอัดธรรมดาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ตอนอัดอยู่ก็คือมันเป็นเรื่องค่อนข้างเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะ ขออนุญาตนะครับ คือผมก็แกล้งแฟนเหมือนถ่ายรูปเอาดอกไม้พวงมาลัยไงครับ
ครับผม อืมอืม
มาตั้งรูปเขาใน iPad
อืม
เหมือนไหว้เขาแบบแกล้งเขาอะ
อืมโอ้
แล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซแบบสะใจมากอะ
เอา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 
เหมือนได้แกล้งคนอะไรเงี้ยครับ แต่สุดท้ายคือคนที่โดนแกล้งคือผม
เออ
เพราะว่าแฟนผมเขาเดินทางจากต่างจังหวัดมาเซอร์ไพรส์
ใช่ อืม
กลายเป็นว่าพอผมรูปโพสต์รูปปุ๊บเนี่ยขำสะใจไม่นานเขาก็โผล่มา
ครับ
ผมก็เขินเลยเงี้ยครับ
อืม ก็ร้องไห้อะเนาะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ขนาดนั้นก็เกินบ้างอะไรบ้าง
ก็ดีมันก็เหมือนมีกำลังใจมาช่วยอะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วซิงเกิลนี้ปล่อยมาแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกได้เลยว่าเงียบมากนะครับ
โอ้ยไม่ เราได้ยินคลื่นวิทยุเปิดแล้วจริง
จริงป่ะครับ ขึ้นไหนครับ
บอกได้เลยใช่ไหม เราได้ยินคลื่นบางคลื่นเปิดแล้วใช่แล้วก็หลากหลายคลื่นกำลังเปิดตาม
ครับ ครับก็เหมือนหลายๆคนก็ช่วยเปิดให้ตอนนี้ครับ
เพราะว่ามันฮือฮาตรงชื่อเพลงไงใช่แล้วจริงๆเพลงนี้มันเพราะแล้วคือมัน
อ๋อ
sound มันฟังเพราะมากๆฟังง่ายมากจริงๆ
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่ก็คือผลตอบรับก็คือค่อนข้างดีพอสมควร
ตอนนี้ดีครับดีระดับหนึ่งก็เหมือนค่อยๆคนค่อยๆกระจายทยอยใช่ครับ
ค่อยๆไต่ขึ้นมาเนาะ แล้วสามารถรับชมได้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ถ้าเกิด MV เนี่ยก็ปล่อยลง YouTube เรียบร้อยแล้วครับผมสามารถ
ครับผม
search เพลงไม่มีอนาคตก็จะเจอเลยเพราะไม่มีคนอื่นตั้งชื่อเพลงนี้แล้วครับ <laughs> มันมีอยู่คนเดียวที่ตั้งชื่อเพลงไม่มีอนาคตครับแล้วก็
เออ
UMV แล้วก็มีทุกช่องทางให้ติดตามดาวน์โหลดมีหมดเลยครับคือง่ายที่สุดผมจะบอกทุกที่ว่าไปดู
ครับผม อืม
MV ไม่มีอนาคตใน Channel Creepy Sound แล้วก็ตรงรายละเอียดวิดีโออะ
อืม
ข้างล่างมันมีดาวน์โหลดทุกช่องทางหมดเลย
ซึ่ง Wow Bunthoeng ก็ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ขอบคุณมากครับ
เป็นการโปรโมทให้เต็มที่เลย
อย่าลืมขึ้นแบบโหลดเถื่อนให้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งช่องทาง
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยทุกอย่างต้องถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะ
ครับ
แล้วสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้แฟนเนี่ยฝากถึงผลงาน
ครับ
ฝากถึงการติดตามหลายๆคนเนี่ยหลงรักไปเรียบร้อยแล้วอยากติดตามไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อ๋อลงแล้วนะครับ
Facebook หรือว่า IG
ครับ
เต็มที่เลย
ก็ช่องทางติดตามถ้าเกิดเยอะที่สุดคือผมจะเล่น Facebook เป็นหลักนะครับก็
ครับผม
facebook.com/fairstin ตามหน้าจอตรงนี้เลยนะครับก็จะเจอหมดเลยแล้วก็ฝากติดตามนอกจากผลงานของผม
อืม
ไม่มีอนาคตในเพลง
ครับ
MV แล้วอยากจะให้ลองไปดูใน Channel
อือฮึ
ไม่มีอนาคตนี่แหละครับ Channel Creepy Sound
อือฮึ
จะมีเพลงของผลงานคนอื่นๆที่เพราะมากๆหลายๆแนวหลายบทเพลงให้เลือกฟังกันอยู่ครับ
ครับผม เรียกได้ว่าหลังจากตอนจากนี้เป็นต้นไปมีอนาคตอย่างแน่นอน
อยากจะฝากด้วยครับ สาธุครับ
<laughs> ในวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนมากๆเลยนะครับสำหรับการมาพูดคุยในค่ำคืนนี้ขอบคุณคร
ครับ ยินดีครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ั บ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนี่ยสามารถกลับมาอัปเดตบันเทิงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ Wow Bunthoeng ตั้งแต่5ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะสำหรับวันนี้ก็มีความสุขนอนหลับฝันดีแต่ว่าใครยังไม่นอนเนี่ยก็ครบวันครบข่าวรออยู่สำหรับวันนี้วูแล้วก็แฟนลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ Wow Bunthoeng